บอกให้เข้าบ้านอย่ามา เข้าบ้านไปเลย
ช่างมัน
โอ้โหหมาก็จะไปทอดกฐินด้วย
<laughs>
บอกให้เข้าบ้านโอ้โหมันยอมที่ไหนแล้วนะ
ทาย ทายไว้ดิ <laughs> ดูดิขนาดหมายังจะไปด้วยทำบุญ
หนูไม่เอาเข้าบ้านลูกเร็วเดี๋ยวพ่อลงมา เข้าบ้านลูกนะเข้าบ้านนะเข้าบ้านนะ ระวังรถเหยียบ มังกรขาว ฝนตก จะวิ่งตามมาอีก ทิ้งลูกเลยนี่เองเนี่ย
อืม เนี่ยเกี่ยวไป
ข้างหลังนี้ก็จะเป็นหม้อแกงนะครับทีนี้ก็ระวังหกแล้วครับตูดใครตูดมัน <laughs> โอ้ ปีนเขาแล้วครับ โอ้ยังโผล่มาอีก
เร็ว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 
เดี๋ยวโดนเขากัดจนได้เลยเองเนี่ย มาทำไมพ่อบอกให้เฝ้าบ้านโอ้โห โอ้โหขาวเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
มันเป็นหอบหืดด้วยนั่นน่ะ
อ่า ว้าย ว้าย
ระวังมือ
มึงอย่าตีมือกูเด้
เออ ฝนตกครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ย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  มันขึ้นได้ไหม
มึงมึงอย่าเล่นเสียวดิ
อ๋อมีรถสวนลงมา เปียกหมดแล้วอะ ยังดีนะที่มีลานตรงนี้ไว้ให้หลีกกัน ปีนเขาแล้วครับปีนเขาแล้วครับ ปีนเขาแล้วครับ
เออมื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 อกระจกกันนะจะปิดเหรอ
โอ้ หมอกเมฆไม่เห็นภูเขาลูกนู้นเลย หมอกเยอะมาก ถ้าเรามองว่าเป็นอุปสรรคมันก็คืออุปสรรค แต่ถ้าเราตั้งใจแล้วอุปสรรคแค่นี้เราไปได้หมด โอ้ยขาวเองมาก่อนพ่อเลยว่ะ เองรู้ดีจริงๆเลย <laughs> ไอ้มังกรขาว โอ้โหเองนี่มันสุดยอด จะมาทอดกฐินกับพ่อเหรอ แล้วมันกลัวที่ไหนมันกัดหมาวัดเนี่ยสี่ห้าตัวลุมมันคนเดียวอ่ะ
อืม
จอดตรงไหน ลานจอดรถเต็มหมดเลย จอดไม่ได้แล้ว
ถอยโอ้โหเหยียบต้นไม้เขาอีก
จอดรถเต็มหมดแล้ว
เอาไง
จอดทิ้งตรงนี้เปล่า
เนี่ยจอดทิ้งตรงนี้ขึ้นได้ตรงเนี้ย หรือถอยขึ้นเลย
หนูลงไปบ้านลูกไป โอ้โหรถเยอะมาก
จะไปรอไหนเนี่ย
เอาของลงมา
เละ
ไอ้อ้วนเองไม่มีร่มป่ะ
ไม่มี
แล้วทำไงอ่ะ
พี่ถือไง
อ่ะพี่ไอถือนี่ว่างเลย
เออ
อ่ะน้องสิเดท้าย
ปิดปิดปิดไปดีก่อน
โอแมนเราจะไปไงอ่ะ
เอาปิดก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมปิดเอง
โอแมน
ฮะ
เดินไป
ไปไป
เจ้าสิเหาะไปหรือไปจังไหน
ไปทางโน้นดิ ไปเข้ากับป้าแหละ
เอาเจ้าปิดประตูปิด
โห
อ่ะเดี๋ยวผมปิดไง
ปิดไปเลย
หอยรองเท้าหอยวนเป็นมือเลยนะเห็นง่ายๆแบบนั้นอ่ะ
เออช่างมันเดี๋ยวจังไปเช็ด เจ้าเบิ่งให้คอยเบิ่งก่อน
ไปไหนอ่ะ
ไปเลยเดิน
นี่นี่มันเป็นยางไปเถอะ
เอาอย่าง
มา
นี่ถือนี่มือเดียวบ่ล่ะ
ไป
เออ
โอ้เปียกหมดแล้วกู
เอามอไหมกู
เอาเอาหมอหมอให้
โอ้จะไปก็ไปเถอะโอ้มันก็ยืนอยู่
เอาไปเลยไปเดิน สรุปแล้วเขาถ่าเจ้าของเซิงเลิงเซ็งเลงสรุปเจ้าของเขาจะไปก็ไป
อ๋อผมมาสักทีแล้วเนาะ
หมาเนาะ
เราจะออกมาเพื่ออย่างหกสองสองคันจะถีมา
ปากรอปาก
ขาวออกไปเลย ดูครับ ลาน จอดรถเต็ม ฮะ นักบ่
ไม่ใช่กระติกข้าวเหนียวเนี่ย
อ๋อดูกระติบข้าวเหนียวนะครับดูกระติบข้าวเหนียว กินกับอะไรวะเนี่ย
ข้าวเหนียว ส้มตำไก่ทอด
ขาวลงไปเลย มันวิ่งตามมาน่ะมันวิ่งไวด้วย โอ้โหคน คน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  เดี๋ยวจะพาดูโรงทานนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยพับซะละยังไม่ทันที่ถึงไหนเลย ลูกชิ้นอะไรครับ เออลูกชิ้นหมูดูหน้าหน้าตาน่าอร่อยครับ มีผัดไทยนะครับด้วยเลย อร่อยด้วยใช่ไหม โอ้โหมีเยอะแยะเลย มีส้มตำมีส้มตำ ใครอยากกินอะไรมีเยอะแยะหมดเลยครับ โอ้ยมีหนมครกด้วย ลูกแกะ อ่ะพอยัง
พระจักองค์อ่ะ
เห็นของโปรดแล้วสวัสดีครับ หยิบนี่ก่อนแล้วกัน ของโปรดได้แล้วครับสองชิ้น โอ้ยร้อน
เพิ่นบอกสองก็ได้กับสามก็ได้
เอาถาดมาก่อน
ครับ
คุณหล่อกินอะไรคุณหล่อกินอะไร
สวัสดีครับยังสวัสดีครับทุกคนท่าน
<laughs> ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
พี่เพนล่ะ
เขาไปถือศีลอยู่นู่นสามสี่วันแล้วอยู่วังน้ำเขียว นู่นผัดไทยมี มีผัดไทย
ไปหาเก้าอี้นั่งให้ดีก่อน กินไม่เป็น หนูกินไม่เป็นหนูเอาอะไรอ่ะ หยิบได้เลยนะคะ
กินได้เลยใช่ไหม
เอาเลยค่ะ
ผมลอง sample อันนี้แล้วกัน ได้แล้วครับ ของน่ากินทั้งนั้นเลยแล้วก็จะมากินก๋วยเตี๋ยว
จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่
ฝนตกครับฝนตก
หลังร้อนหลังร้อน
เข้าไปแล้วครับ พี่เขยกำลังจัดสำรับ เป็นเสียงของหลวงปู่นะครับเจ้าอาวาส หาปัจจัยสร้างศาลาหลังนี้นะครับ ดูจากศาลาก็ยังไม่เสร็จนะครับ ท่านเจ้าวาดหลวงพ่อท่านเจ้าวาดครับ ยังตดมีอยู่ ลองชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับเส้นอะไรครับ
เอาน้ำนิดนึง
น้ำหน่อยนะใช่ไหมครับ
น่าทานครับเนี่ย เจียวกินหมู ขอบคุณครับ
เครื่องปรุงด้านนู้นไหมครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเขามาเขามาแล้วพี่ ไปที่บ้าน
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ลงทานมาเยอะนะครับลงทานมาเยอะนะครับ ฝั่งนี้มีน้ำ โอ้มีหลายเจ้าครับ ผู้ใหญ่นิดอ่าอันนี้ของขนมจีนผู้ใหญ่
โอ้ยถูกใจผู้ พี่น้องเข้ามาทำบุญสร้างกุศลอย่างอบอุ่นใจเออนะครับนะ
น้ำยาอะไรครับ
ท่านอาจไม่ฉันก็ไม่เป็นไรท่านปฏิบัติมาแล้ว ได้ปฏิบัติ
เอามา
การปฏิบัติกรรมฐานมาแล้วนานนมฉันไม่ฉันก็ได้เออท่านอยู่ได้และความภูมิใจที่ขอการประกอบพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์พากันเข้ามาสู่สถานลานบุญทำบุญกันเยอะๆเป็นการให้กำลังใจที่ทุกท่านได้มาร่วมบารมีกับท่านก็อบอุ่นใจด้วยแรงบุญแรงกุศลนี่แหละครับอ่าให้แข็งใจไม่ให้พระได้อิ่มบุญ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อิ่มบุญสาธุสาธุอาราธนาขอเจริญรุ่งเรือง
ได้แล้ว เดี๋ยวซองไปถวายแล้วก็จะไปวัดอื่นแล้วนะครับ
อ่าพักเงินพักกันการนะครับก็ขอให้เลื่อนขั้นเลื่อนภูมิ
เนี่ย อธิษฐานอธิษฐานดีๆ สาธ
ชีวิตรุ่งเรืองแรงสุขใจเจริญก้าวหน้า
ุ อ่าสาธุสาธุ
เอาไปใส่ต้นให้เขาหรือเปล่า
พัฒนาจิตของเราให้สมอย่างเป็นสง่า
เอาไปใส่ต้นหรือเปล่า
ได้มาสู่สถานงานบุญขอให้ทุกท่านทุกคนสุขสีสุขโขสุขมีสุขสุขทุกตัวตู้น้ำยาล่องใจ อย่าได้ทุกข์อย่าได้ถอยอย่ายอมน้อยยอมเลยนะ เออมีพละกำลังกล้าจะกดดันพบสถานเรื่องนักการอ่า ประกอบตอนนี้ทางลงทานนะครับก็เป็นของเรื่องกินอะไรกันก่อนนะจะอยู่สักแป๊บเดียวทุกทองก็จะได้มาร่วมกันการถวายภัตตาหารเพลแด่ก็ตอนนี้
ฮะ ต้องปักน้ำบ่
แม่นแม่น ที่ตะก้อนดังนับ
เดี๋ยวปักก่อนนะครับ
ขอรุ่งเรืองทองนะครับเออ แล้วก็คุณ พันนก มีสีดีและครอบครัวอีกสองทอง
คนนี้ก็สร้างตั้งแต่ยังไม่ได้ทำมาตั้งแต่ยัง
มาจากอำเภออะไรพี่
อำเภอสีขอ
อำเภอศรีขอมาด้วยกัน
โอ้คำเป็นสาธุขอ
อันนี้อยู่ประจีนค่ะ
อ๋อนี่นี่อยู่อยู่ปราจีน
อนุญาต ก็อนุโมทนาไปด้วย
คุณพี่อยู่ศรีขอ
คำหยิบนะครับ ผู้ใหญ่สมพ
แถวสองใบเลย
งษ์คำหยิบ
โน่นไงไม้เยอะแยะ
สุรินทร์นะครับมาถึงสระบุรีเลย
คุณ พัฒสอน
คนนี้มาตลอด
วงสมบัติอีกหนึ่งพันบาทสาธุขอ
อ่า
อนุโมทนานะครับเด้
แล้วช่วยกันสร้างเนี่ย
อ
จะได้เสร็จเสร็จเนาะ
จ้าจ้าจ้า
มาตั้งแต่ยังไม่ได้นะ
อ่าเขียนลงมาเขียนตามคำที่ดิน
เริ่มพระนั่นน่ะ
เออต้องต้องมีอักษรไทย
ไปเลย
เออเนี่ยครับ ร่วมกันสร้างใกล้อะไรในอดีตกรรมจะติดตามไปในภายหน้าเหมือนพืชพันธุ์ที่เราหว่านไว้ในเมื่อนาผลต้องปรากฏเป็นเส้นเผ่าพันธุ์จึงควรสร้างกรรมดีที่ไร้โทษโลภหลงโกรธตกใจกระใสแข็งจะสุขสุขสดชื่นทุกคืนวันเพราะปีทุกเมื่อจงจงตามจิตใจเอื้อเฟื้ออย่าได้สิ้นสูญประสบแต่โชคดีทวีคูณมาเพิ่มพูนกุศลส่งจงเจริญคุณป้าน้อยบ้านตาดบนพร้อมครอบครัวนะครับเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวส้มตำวันนี้นะครับอ่าไว้เพื่อนี่นะครับมาเติมจากเราก็จะให้กับ คุณป้าสมนึกแทนเปิดเก้าพร้อมครอบครัวเลี้ยงขนมน้ำส้มน้ำนางเหลือไปกินลิ้นรสกันเนอะอาโมทนาบุญสาธุป้าชื่นคำไทยสงพร้อมครอบครัวเลี้ยงส้มตำขนมจีนขนมโดนัทนะครับ เป็นของว่างด้วยอาเชิญไปทานและกินอร่อยกันอาโมทนาบุญด้วยนะครับนะป้าเล็กจากป้าเล็กจากบ้านอมตะซิตี้เดินทางมาจากปราจีนบุรีนั่นแหละเออมาทำขนมครก แต่ว่า โอ้อร่อยกันนะอันนี้พูดอย่างเป็นกันเองนะถูกคงอร่อยเต็มที่ถึงปู่ย่าตายายลองไปทานดูนะครับอโมทนาสาธุแม่แป๊ะและคุณจิ๋ม เลี้ยงไก่ทอดแสนอร่อยเอาไปดูจมูกและแสนอร่อยเชิญไปทานนะครับนะไปร่วมสาบุญสาศรัทธา อากับโรงทานครบถ้วน อาคุณจูนและคุณโก เลี้ยงลูกชิ้นปิ้งอาลูกชิ้นปิ้งย่างใหม่ๆนี่นะครับ เนี่ยลูกหลานเหลนทุกท่านทุกคนที่ชอบทาน ลูกชิ้นปิ้งเออนั่นแหละครับชอบ
โอ้ยคืออายเด้คือเลหลายบ่เนี่ย
สมัยเราเขายังอาเด็กๆก็ยัง
ฮะผมแม่นแลบไปแลนอยู่บ่
สนุก ชอบ
ทอดแล้วแหละ
แต่ว่าตอนนี้ ย่างเข้ามาปีนี้ได้ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของตนเองนะอาก็ขออนุโมทนาบุญกับอาท่านเจ้าภาพโรงทานต่อ คุณลำพูคุณคำพูนคุณคำพูทองสำลิดเลี้ยงน้ำดื่มน้ำดื่มทุกชนิดนะทั้งเย็นและไม่เย็นเออครับไปเลือก เออและคือพระเอบ้านตากเลี้ยงยำ แม่ คงจะถึง